คุณอาจจะกำลังสงสัยว่านี่มันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นกันแน่ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าผมได้รับการติดต่อมาจากผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งนางเนี่ยขอให้เรามากวาดบ้านให้นางนะ เมื่อคืนเนี่ยนางนะครับมีปาร์ตี้เลยจัดหนักมันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นมาเนี่ย ก็อย่างที่นายเห็นนั่นแหละ ปาร์ตี้มันโหดปาร์ตี้มันโหดและฉันก็ไม่ใช่คนที่จะมานั่งหยุดคนมีความสุขซะด้วยสิ เคสไม่เห็นด้วยก็เถอะ เธอเป็น roommate ฉันน่ะ ฉันบอกเธอไปแล้วว่านายจะมา ฉันว่านางควรจะมีความสุขกับชีวิตสักหน่อยนะอ้อเคสฝากบอกมา บอกว่าอย่าแตะของในห้องนางน่ะ ได้ได้ได้ แล้วไอสัตว์ มึง มึงเบรกหน่อยก็ได้ มึงไม่เบรกเลยอ่ะแต่ต้องของนะครับ อุ้ย นี่อะไร กุญแจ โอ้โห ไม่ได้แต่อะไรนะ กู แค่อยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง นี่โอ้ย เหี้ยค้นหมดจด เฮ้ยแต่ชีวิตจริงอย่าทำนะครับไม่ดีเลยนะแบบเนี้ยโอ้โหไหนใต้เตียงมีอะไรปะอย่าดีกว่าครับมันไม่ดี ขายให้หมดอะกูจะเอา budget กูไม่จัดใหม่ให้หรอกนะกูบอกก่อนเลย เสร็จงานได้เลยยังครับเรายังขายของไม่หมดบ้านนี่เลยอะ หืมกูหวังว่านั่นจะเป็นกระถางต้นไม้นะเนี่ยปาร์ตี้ <laughs> มันโหดเกินนี่แค่ปาร์ตี้นะครับตั้งไว้ครับเดี๋ยวมันมาจัดเองเหมือนเดิมยังไม่หมดเลยเหรออ่าเนี่ยซื้อของครับเอาละครับวิบัติการช่างนะครับวันต่อไปเราจะมาตกแต่งห้องกันนะครับก่อนอื่นเลยผมเนี่ยจะเอาทีวีไว้ตรงนี้นะครับเพื่อว่าเวลามีคนเดินลงมานะครับเขาจะไม่รู้ว่าเราเนี่ยกำลังดูอะไรอยู่นะครับเผื่อไม่อยากให้ roommate เห็นนะครับไม่ว่าจะมีความลับอะไรก็ตามนะครับก็เก็บไว้ให้ดี เออเกะกะ ต่อไปนะครับเราจะเอากระถางเนี่ยตั้งไว้ใต้ทีวีนะครับเพื่อความร่มรื่นจากนั้นก็จะปลูกต้นไม้นะครับไว้บนหน้าทีวีเลยเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ดูทั้งธรรมชาติแล้วก็หนังข้างหลังนะครับเป็นตัวเลือกที่ดีมากสำหรับคนที่อยากเชยชมธรรมชาติพร้อมกับดูซีรีส์
ทำไปทำเหี้ย
Netflix ต่อไปครับผมเช็ดเท้านะครับ กลางบ้านเลยสวยๆแล้วก็ Live Love รักอันนี้นะครับอย่าไว้ข้างล่างนะครับจากที่ลูกค้าบอกมานะครับเขาอยากให้เอ่อ roommate ของเขาเนี่ยมีความสุขตลอดนะครับเพราะงั้นเราจะแปะไอ้สิ่งนี้เอาไว้ ข้างหน้าห้องของเขาทุกครั้งที่เอ่อผู้หญิงคนนี้นะครับกำลังทำอะไรอยู่ก็ตามนะครับ พอเขาออกมาเนี่ย นะครับมีความรักแล้วก็จงมีความสุขครับผมโอ้โห งั้นกูก็ double live love ล้างยังไงแล้วเอาให้หลอนเลยเฮียเผื่อมองไม่ชัดนะครับ เออเงี้ยสวยป่ะเห็นเฟอร์นิเจอร์ใหม่แล้วล่ะชอบมากเลยสะอาดด้วย เคสจะต้องยิ้มแน่ๆเลย เพื่อที่จะมีเงินเราจะต้องมีงานนะครับต่อไปงานที่ผมรับมาก็คือทำคาเฟ่ในร้านหนังสือแหม่ เออ ไม่ค่อยเลอะเท่าไหร่ มันก็เลอะอยู่แหละโอเคครับแต่นี่พอเข้าใจสาเหตุแล้วทำสีหกแล้วก็เหยียบแล้วก็เดินครับก็เลยขี้เกียจกวาดเองขายหมดไปไกลๆจริงมีอะไรให้ขายบ้างไม่มีแล้วครับผมขายอะไรได้บ้างเนี่ย ว้าวกินฟรีป่ะนะน่าสนใจนะครับถ้ากินฟรี
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่เหรอ เอาเปลี่ยนของไงเนี่ย เอากดอะไรเปลี่ยนของวะอ้าว ไอ้เหี้ยกูลืม <laughs> ไอ้กดอะไรวะคลิกขวาค้างอ๋ออยู่ๆก็ลืมแบบลืมเลยครับ อ๋อเนี่ยเหรอ What the fuck ใช้ยังไงวะ มันใช้ยังไงวะเนี่ยทำไมเขาอยากทำคาเฟ่กันนะเพราะว่าเปลี่ยนให้ชั้นหนังสือเป็นคาเฟ่นะครับหลักๆคือต้องกวาดบ้านแหละครับ อย่าบอกนะว่าฉันต้องจัดหนังสือนี่ด้วยนะฉันขายได้ไหม ขายไม่ได้ครับคุณต้องมาจัดหนังสือเองแล้วล่ะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าต้องตั้งยังไงอะไรเรียงยังไงนะ ผมไม่ได้อ้างนะว่าผมจะไม่ทำงานนะไม่ใช่นะ ผมแค่ ผมแค่ <laughs> ขายแม่งให้หมดเลยไหมไม่ต้องเอาไม่ต้องอ่านแล้วมากินข้าวกินข้าวนั่งอ่านอะไรถ้าจะเป็นคาเฟ่เนี่ยมันจะต้องอ่าแบบมองออกไปข้างนอกได้ครับประมาณนี้ครับโต๊ะ ปกติมันใหญ่ขนาดนี้เหรอเก้าอี้ ใช่เหรอวะพวกมึงไปจัดเองเลยไป
โอเค
กูวางเสร็จแล้ว รีวิวศูนย์คะแนนอย่างนี้ ลากไปแล้วก็ถูโอ้โหเหี้ยวะ โอ้โห แป๊บหนึ่งนะ มันช้าจังวะนี่ไวได้แค่นี้เหรอเนี่ยโอ้ยเอ้ยลากกันตายเลยอืดอะไรขนาดมันอืดยืด <laughs> ยืดมากเลย เราก็ตั้ง <laughs> ป้ายไม่ให้คนเข้าแม่งเลยเหี้ยไม่ต้องเข้า นี่ครับซื้ออันนี้มาซื้อเพื่ออะไรอ่ะเก้าอี้นี้นะครับสำหรับอ่าคนรอคิวไงเอาไว้นั่งดูวิวนะครับเผื่อลูกค้าแบบมารอคิวก็นั่งดูวิวแม่ง <laughs> กินก็คือกินตรงนี้เลยนะครับ ส่วนไอ้นี่มันเอาไว้ทำไอ้เนี่ย นี่ครับแล้วก็โต๊ะนะครับโต๊ะเนี่ยเอาไว้ยืนนะครับแบบว่ายืนคุยกันเป็นแก๊งนะครับโอ้โห โอเคนะครับเนี่ยมันก็ดูดีอยู่นะครับ ผมมานั่งดูเนี่ยนั่งดูวิวเนี่ยเดี๋ยวผมนั่งให้ดู เป็นไง เฟี้ยวไหมเฟี้ยวแล้วกูจะเข้ายังไงวะเนี่ย ถ้างั้นเข้าหลังบ้านก็ได้เฮียอะไรกันเนี่ย เม็ดอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ Turn on อ๋อไฟ
What?
เทียน เอาเปิดเล่นมันไม่ดับเหรอเขาบอกไม่เอาเตียงเดี่ยวแล้วครับเขาเอาเตียงคู่เป็นเตียงที่เน้นไปทางแบบความเลือดร้อนนะครับเอาเลยใครนอนมึงนอนเลยเตียงแบบนี้กูไม่นอนแล้วหนึ่งเราตั้งไว้บน <laughs> จบเลยเฮีย
What the fuck was
แม่ <laughs> ปลูกบนพื้นนะครับ ผมว่าผมโคตร artist โคตรสร้างสรรค์ ภายนอกไม่ได้ครับภายนอกต้องดูดีหน่อยนะครับเพราะว่าการที่คนจะเข้าร้านเนี่ยมันต้องดูจากภายนอกก่อนนะครับร้านน่าเข้าไม่น่าเข้าเฮ้ยนี่ไงสามดาวลูกค้าชอบพึงพอใจแน่นอน
What?
นี่ไง เฟี้ยวโอ้ยลืมเอาถังสีกลับบ้านเสร็จแล้วครับ กูอยากรู้เป็นคอมเมนต์ยังไงอะ ทำไมนานผมอยากเปลี่ยนบ้านเราอะเดี๋ยวผมทำความสะอาดบ้านตัวเองก่อนวันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปจัดบ้านทีเดียวเลย คือ ทำบ้านใหม่ อ้าวเฮียกูขายกูนั่ง จะอาบน้ำไงวะเนี่ยเออวะแล้วกูจะอาบน้ำไงวะช่างมัน ไม่ต้องอาบแล้วครับ <laughs> เดินตัวเหม็นๆด้วย เตียง เก็บแต่เก็บเตียงไว้นอน <laughs> ไม่นอนเป็นบ้านที่รอโจรเข้าอย่างเดียวเลยครับหลังเนี้ยแต่มันคงไม่เข้าหรอกครับเพราะไม่มีที่อะไรเหลือแล้ว เฮ้ยเสียงหายโอ้โหมัน เสียงหายไม่ได้นะครับตอนขัดเสียงหายนี่มันไม่เพลินซึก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 ครับบ้านสะอาดขึ้นมาเวลหนึ่งแล้วเฮ้ยคาบอะไรเนี่ย กูไม่ต้องอาบน้ำแล้วครับ <laughs> งานต่อไปไม่มีอะไรบ้างนะครับนอกจากไปซ่อมบ้านเขาแล้วก็เปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์นิดหน่อยนะครับแต่ถึงงานจะดูไม่มีอะไรแปลกใหม่แต่บ้านหลังนี้นะครับผมบอกเลยว่าแปลกที่สุดที่ผมเคยทำมาแล้วแล้วคาเฟ่กูไปไหนแล้วอะเฮ้ยคาเฟ่หายโอ้ my god โอ้โหแต่บ้านแม่งโคตรดูรวยเลยครับดูดีมาก น่าทำครับอันนี้ วาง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  รู้แต่บ้านสะอาดมากเลย โอ้ ขัดนิดขัดหน่อยครับอันนี้คือบ้านของคนธรรมดาเหรอครับเนี่ย ผมไม่ได้เจอมานานมากเลยนะ
What?
เฮียบ้านคนธรรมดาไปอยู่จริงครับ มัน ไอ้เหี้ยมันธรรมดาเกินไปจนรู้สึก รู้สึกว่ามันแปลก ลูด เชี่ยมันลูดยากจังวะมันหนืดมาก กูไม่น่าซื้อผิดเลย โอ้โหกูต้องทาสีใหม่เลยเนี่ย โอ้ โอ้ มันหนืดอะไรครับมันหนืดจัดเลยอะ
Oh my God!
เออแบบนี้เอาแบบนี้แหละแม่ง perk แม่งดีจัด มันไม่อึดอัดไปหน่อยหรอวะแต่ก็เอาเถอะเดี๋ยวเขามาจัดเองแหละถ้าเขาอยากเปลี่ยน ขายอ่างอาบน้ำเอาขายอ่ะ โอ้ยเฮียเลยอีก เอาเขาใช้เป็นฝักบัวแล้วครับ อันนี้ใหญ่ขึ้นแต่นี่คือรูดวอลรูด
That's pretty good.
ไอ้ skill สุดเซียนใช้หมดแล้วแหละ ผมทำให้เห็นแก่ความปกติของบ้านนะครับผมจะทำให้มันปกติที่สุดนะครับห้องอาบน้ำชื่นใจเหลือเกิน หลังส้วมครับหลังส้วมได้แล้ว แล้วก็ตรงนี้ครับ ปักเข้าไป เดี๋ยวไม่ใช่ส้วมนี่มันอ่างล้างมือนี่ ฮะมาอยู่ต่ำยังวะเฮ้ยโถเยี่ยวอะไร ไม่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 ใช่หรอกมั้งอ่างล้างมืออยู่ต่ำยังวะอ๋อกันเลอะว่ะกันนิ้วเลอะอะไรเงี้ยเออมีเหตุผลอยู่
โอเค
อันนี้ขายไป โอ้ยเสร็จงานได้นี่เอ้าเสร็จแล้วเหรออันนี้ผมทำเพลินมากเลย อ้าวเฮีย